สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถสวยทรงหรูน่าใช้ 1 คัน NISSAN TEANA นะครับ VIP สุดสวยเลยครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์มากๆครับ ไม่เคยชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำไม่เคยติดแก๊สนะครับ รับประกันเกียร์เครื่องยนต์อีก 1 ปีนะครับ 169,000 บาทนะครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับ ผ่อน 4,500 โดยประมาณนะครับ เครดิตดีออกรถ0บาทนะครับ รถสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับ ใครกำลังหารถใช้งานนะครับ ไปชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ แถวกระทุ่มแบนสมุทรสาครนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย รถสวยสภาพดีมากๆนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมครับ น็อตไม่ขยับเลย ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ทรงหรูดูดี VIP แน่นอนนะครับ กับสไตล์นี้ NISSAN TEANA นะครับ ปี 2009 ครับ รถโดยรวมสวยครับ ไมล์ประมาณ 200,000 กิโลเมตรนะครับ มีรับประกันให้นะครับ คันนี้สภาพงามๆนะครับ ชมดูได้ครับ มีแอร์แถว 2 กุญแจ keyless smart key นะครับ เบาะคนขับจะปรับไฟฟ้า แล้วก็มี push start นะครับ นี่เลยครับ สวยๆ สภาพงามๆนะครับ จัดไปครับ ใครกำลังหาใช้งานนะครับ Center Lock Airbag ABS นะครับ พวงมาลัย multifunction เบาะคนขับปรับไฟฟ้า มีแอร์หลังนะครับ ระบบ keyless กุญแจอยู่ครบครับ รถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ใครกำลังหาใช้งานนะครับ 169,000 บาทนะครับ รถสวยสภาพดีมากๆนะครับ ดูภายในนะครับ งามๆเลยครับ ตกแต่งลายไม้ สวยทรงหรูดูดีระดับ VIP ของเทียน่านะครับ ใครถูกใจโทรเจรจาสอบถามนะครับ ขอรูปได้นะครับ คลิกมาเลยครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ รถสวยสภาพดีนะครับ ไมล์ 210,000 กิโลเมตรตั้งแต่ปี 2009 นะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ ใครที่ถูกใจเข้าใจสนใจมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ เครดิตดีออกรถ0บาทนะครับ ผ่อน 5,000 ประมาณ 4,500 นะครับ ผ่อน 5 ปีนะครับ โดยประมาณจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ที่เหลือสมาชิกชอบใช่ชม เช็คดูรถทดลองขับ จัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทย มีบริการจัดส่งทั่วไทย รถสวยสภาพดีนะครับ สีขาวสวยๆนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิม ลองคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ทรงหรูดูดี VIP เทียน่าครับ จัดไปครับ รถอยู่กระทุ่มแบนสมุทรสาครนะครับ กระทุ่มแบนสมุทรสาคร รถสวยคัดเช็คเรียบร้อยสมาชิกพิจารณาตัดสินใจว่าชอบหรือไม่ใช่หรือเปล่านะครับ